สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมอาสองล้อลุงลังนะ ก็คือวันนี้มีแอดมินทางไม่ใช่แอดมินก็คือมีน้องๆทาง Facebook ฝากมาถามมาว่า เอาแรงบันดาลใจมาจากไหนและเริ่มต้นยังไงกับการทำรายการเกาสลีออนทัวร์และ รายการล้อกันเล่นนะครับ ก็คือ แรงบันดาลใจเริ่มต้นเลยมันมาจาก รายการรายการหนึ่งชื่อว่ารายการ บี อาร์ โซ คือเป็นรายการที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับผมมากก็คือ ไม่ก็คือดูดูแล้วแบบ รู้สึกแบบอยากจะทำให้เหมือนเขาบ้าง แล้วก็มันก็มีภาพยนตร์ ซักซีดหวยขั้นเทพ แล้วก็อย่างบาวเดอะมูฟวี่แล้ว ก็มี ภาพยนตร์เรื่องเพื่อนไม่เก่า ก็คือจุดเริ่มต้นของพวกเรา มันเริ่มมาจากบทภาพยนตร์เรื่องหนึ่งชื่อว่ามนรัก เอ็ม ซี ซึ่งตอนนี้กำลัง เริ่มเขียนบทอยู่ ชื่อว่ามนรัก เอ็ม ซี แล้วก็เขียนบทไปเรื่อยๆก็ได้ไปรู้จักกับรุ่นพี่คนหนึ่ง ที่ชื่อว่าพี่เกลือกิติเชี่ยววงกูล เป็น นักแสดงซิทคอมเป็นต่อ แล้วก็เป็นคนเขียนบทเรื่อง เป็นต่อด้วยซิทคอมนะ เป็นคนเขียนบทซิทคอมเป็นต่อ ต่อมาก็คุยกันผ่าน Facebook อยู่ตลอดเวลาก็คือ ตอนผมอยู่ที่เชียงใหม่ แต่พี่เกลือเขาอยู่ที่กรุงเทพ แต่แล้วก็ผมก็ย้ายจากเชียงใหม่ไปกรุงเทพ ซึ่งไป ทำ รายการ วี อาร์ โซ ไปดูไปแบบติดตามกับรายการ วี อาร์ โซ แล้วก็ไป ทำอะไรหลายๆอย่างกับ ซิทคอมเป็นต่อซีซั่นสองจนกลายเป็นเป็นต่อขั้นเทพ แล้วก็จะมีซีซั่นสองต่อไป แล้ว แรงบันดาลใจที่ทำเกาสลีออนทัวร์ขึ้นมานี้ก็คือ แบบเป็นเวลาหลายเดือนมากกว่าจะคิดชื่อว่าล้อกันเล่นได้ ซึ่งชื่อล้อกันเล่นเนี่ยได้มาจากซิทคอมเรื่องเป็นต่อ มันเป็นตอนมันจะมีจังหวะนั้นจังหวะหนึ่งตอนที่ ชื่อตอนว่าชื่อตอนช้างเผือก นะ เป็นซึ่งเป็นรายละเอียดเกี่ยวกับการไปจีบผู้หญิงแต่ผู้หญิงคนนั้นเขามีแฟนแล้ว ก็ได้ไปแท้แถว่านี่คือรายการล้อกันเล่นคือเขามาแกล้งคนที่กำลังกินข้าวอยู่นั้น แล้วก็ จากนั้นมาเราก็ได้ชื่อรายการล้อกันเล่น ก็คือรายการเนี่ยมันชื่อเนี่ยมันก็ยังไม่ไม่มีอะไรมากก็คือฟังผ่านๆแต่วันหนึ่งได้ไปอบรม ที่ โรบินสันเชียงใหม่กับเพื่อนๆแล้ว เกิดนึกสนุกอยากจะไปถ่ายรูปคู่กับสาว ก็เลย ตั้งรายการขึ้นมาว่านี่คือรายการล้อกันเล่น แล้วก็ จากนั้นเราก็ทำ อี พี แรกของเราขึ้นมา ซึ่งตอนนี้ยอดวิวก็มี สามพัน กว่าวิว ซึ่งลงมาได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์กว่าๆ ก็คือเป็นยอดวิวที่สูงสุดติดอันดับของที่เราเคยลงมานะ ก็คือตามเป้าที่เราคาดไว้ ต่อมาเราก็ได้ทำรายการล้อกันเล่นกันต่อมาเรื่อยๆ แล้วก็มีก็มีบางคนมาถามว่าแล้วเก๊าสลีออนทัวร์ล่ะหายไปไหน ก็คือเก๊าสลีออนทัวร์ตอนนี้เปลี่ยนได้เป็นล้อกันเล่นกันหมดแล้วครับ ก็คือรายการเก๊าสลีออนทัวร์ได้เปลี่ยนชื่อรายการเป็นรายการล้อกันเล่น แต่ทุกๆท่านก็ยังคงติดตามของเก๊าสลีออนทัวร์ได้ผ่านรายการล้อกันเล่น เดี๋ยวเราจะทำช่วงออกไปให้ทุกท่านได้ดูกัน ต่อมาเราก็จะมาพูดถึงเรื่องอุปสรรคของการถ่ายทำรายการ ก็คือ หนึ่ง ไม่มีสถานที่ สอง ไม่มีสปอนเซอร์ คือทุกคนก็ต่างอยากจะดูรายการกันนะ ก็แต่มันยังขาดสปอนเซอร์ ก็คือตอนนี้หาสปอนเซอร์ได้แล้ว เราก็พยายามจะทำรายการที่ดีให้กับทุกท่านได้ดูกัน ถ้าเกิดใครพบเจอหรือใครไปเที่ยวไปเจอพวกผมไปถ่ายรายการก็ขออนุญาตถ่ายรายการกันหน่อยนะครับ ก็คืออยากจะดันรายการให้ขึ้นติดอันดับกับเขาบ้างนะฮะ ก็ต่อมาเราก็มาผมจะมาขอร้องให้อีกเรื่องหนึ่ง ผมจะมาขอร้อง ต่อมาผมจะมาขอร้องอีกเรื่องหนึ่งนะครับว่า คือแบบว่าถ้าเกิดทุกท่านได้ไปชมกับชมรายการอื่นๆแล้ว ขอลองมาดูรายการของผมบ้างนะครับ ก็คืออาจจะไร้สาระนิดหน่อย แต่เราจะทำรายการให้ดีที่สุดสำหรับคนต่อๆไปครับ สวัสดีครับ